เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ NodTepZa TV ก็หลังจากที่ผมหายไปนานเนาะเนื่องจากอะไรเนื่องจากไม่มีเวลานะครับไม่มีเวลามานั่งตัดต่อมานั่งอัดคลิปนะครับเพราะว่ายอดวิวมันน้อยด้วยแหละเออก็เลยหมดกำลังใจไปพักหนึ่งเนาะ ก็วันนี้มีโอกาสได้มาอัดคลิปเพราะว่าอะไรเพราะว่านี่ครับข้างหลังเลย ผมได้ซื้อดาบคาตานะมาสี่เล่มนะครับอ่าเป็นดาบจริงนะครับใช้งานได้จริงเป็นของใครเอ่ยของโนโรอาโซโรจากเรื่องวันพีซนั่นเองนะครับก็เลยถือโอกาสรีวิวซะเลยนะอ่าส่วนข้างล่างนี่เป็นบีบีกันนะเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้มารีวิวดาบสำหรับดาบโซโลตอนนี้ผมมีสี่เล่มนะครับส่วนเล่มเออล่าสุดของโซโลอ่ะน่าจะเป็นเอ็นมะในภาควาโดโคนินะผมสั่งของไปแล้วแต่ว่ารอของอยู่นะครับก็ถ้าของมาเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับก็ที่สั่งไปก็อีกสี่เล่มนะครับก็จะมีเอ็นมะแล้วก็อามิโนะฮาบาคิริ แล้วก็นิไดคิเทสึแล้วก็ดาบคิโคคุดาบวิญญาณล้ำให้ของรอนั่นอีกสี่เล่มเดี๋ยวจะมารีวิวในคลิปหน้านะครับรอของมาแต่นานหน่อยสั่งทำอ่ะไอ้สามเล่มอ่ะได้แล้วล่ะแต่ว่าอีกเล่มหนึ่งดาบของรออ่ะมันเป็นดาบยาวมากนะครับมันปกติคาตานะความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยสามเซนแต่ดาบของรอจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสองเซนติเมตรมันก็เลยต้องขึ้นขึ้นรูปทำใหม่หมดเลยอ่าก็เลยใช้เวลานานนะครับ ก็สำหรับวันนี้เราจะมาดูที่สี่เล่มนี้กันก่อนนะจ๊ะ เริ่มจากไหนเริ่มจากเอ่อ วาโดอิจิมอนจิกันเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะเสกมา ฮึบ อืมมาแล้วนี่ ดาบวาโดอิจิมอนจิเป็นดาบสีขาวไม่มีลายอะไรเลยอ่าแล้วก็มี ผ้า ผ้าพันตรงนี้อืม เป็นหนังกระเบนสีดำแล้วพันด้วยผ้าสีขาวนะครับดาบตัวนี้จะเป็นดาบหนึ่งศูนย์หกศูนย์นะครับเอเออเล่มนี้ผมยังไม่ได้ใช้งานนะ ไอ้คราบน้ำมันนี่คือของเก่าที่เขาทำมาให้เลยนะผมยังไม่ได้ใช้นะครับตัวนี้ เนี่ยพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยอ่ะเรามาพูดถึงประวัติของดาบเล่มนี้กันเลยแล้วกันดาบเล่มนี้นะครับวาโดอิจิมอนจิเป็นดาบ เล่มที่สำคัญที่สุดของโซโลก่อนที่โซโลจะได้มามันเป็นของคุอินะนะคุอินะคือใครคุอินะคือลูกสาวของอาจารย์โซโลนั่นเองนะครับเขาได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับน่าจะตกบันไดนะที่ผมทราบมานะถ้าเออข้อมูลผิดก็ขออภัยด้วยนะครับอ่ะคุอินะคือคู่แข่งคนสำคัญของโซโลนะตอน สมัยเด็กๆเลยตอนที่โซโลกำลังฝึกวิชาดาบอยู่กับอาจารย์ของเขานะครับ พอคุยนะตายโซโลก็ขอดาบเล่มนี้มาเพื่อจะเก่งในส่วนของคุยนะด้วย
อาจารย์ มอบดาบเล่มนั้นให้ผมเถอะนะครับ
ดาบของคุอินะน่ะเหรอ
ผมจะ เก่งขึ้นเผื่อส่วนของยายนั่นด้วย
ดาบนี้เป็นดาบที่สำคัญมาก ดาบเล่มนี้โซโลจะใช้คาบไว้ที่ปากเสมอนะครับ เมื่อใช้ดาบครบสามเล่มนะครับ อืม โอเค ซุป เออ แต่ว่าปกติอะดาบในวันพีซอะส่วนใหญ่เขาจะไม่มีร่องเลือดนะ รู้จักร่องเลือดไหมนี่นี่คือร่องเลือด ส่วนไม่มีร่องเลือดมันก็จะเป็นแบบว่าเรียบๆไปเลยนะครับ ผมสั่งอ่ะแบบไม่มีร่องเลือดนะ แต่เขาทำมาให้ผิดไว้โรงงานอ่ะ เออ ก็เดี๋ยวผมจะสั่งใหม่อีกรอบหนึ่งนะ แบบไม่มีร่องเลือดรอเก็บตังค์ก่อน ส่วนอันนี้ก็ไว้ซ้อมเล่นเลย เออ เพราะว่า ถ้าเราจับบ่อยๆอ่ะ มันก็จะมีการสึกหรอนะ ดาบแต่ละชิ้นนะ ผมจะซื้อชุดใหม่เนี่ยไว้โชว์โดยเฉพาะ เดี๋ยวมาต่อเล่มที่สองกันเลยนะครับ ฟึบ อ่า เล่มที่สองนะครับ นั่นก็คือซังไดคิเทสึนั่นเอง ดาบตระกูลคิเทสึทุกเล่มจะเป็นดาบอาถรรพ์หมดเลยนะครับ ก็จะมีทั้งหมดสามเล่มด้วยกัน ไล่ตั้งแต่โชไดคิเทสึนะครับ เป็น สิบสอง สุดยอดแห่งดาบ แล้วก็นิไดคิเทสึเป็น ยี่สิบเอ็ด ดาบชั้นเลิศ แล้วก็ซังไดคิเทสึก็เป็น ยี่สิบเอ็ด ดาบชั้นเลิศเช่นกันนะครับ ไอ้นิไดอ่ะเดี๋ยวผมจะไป รีวิวคลิปหน้านะครับ จะเล่าประวัติมัน เพราะว่าสั่งไปแล้วนะครับ แต่ของยังไม่มา โอเค เดี๋ยวเล่าถึงประวัติของซังไดก่อนแล้วกันเนาะ ซังไดคิเทสึนะครับ ก็จะเป็นดาบเล่มที่สองของโซโร ก็ได้มายังไงได้มาตอนที่ไปเมืองโรกทาวนะครับ ไปหาดาบเพิ่ม เพราะว่าตอนนั้นใช้ดาบธรรมดาแล้วมันหักไปแล้วนะครับ ก็เลยต้องหาดาบมาทดแทนนะ ก็ไปเลือกไปเลือกดาบในร้านของคุณอิปงมัตสึก็ไปเลือกเลือกมาแล้วก็หยิบดาบเล่มนี้ขึ้นมาปุ๊บทาชิงินะครับที่เอาดาบชิโมเระมาฝากให้คุณอิปงมัตสึขัดให้แล้วไปเห็นโซโลหยิบดาบมา ก็เลย เห็นดาบเล่มนี้ก็ทักโซโลว่า เอ้ย เดี๋ยวนะ ดาบเล่มนั้นมันซังไดคิเทสึนี่ อ่าก่อนหน้านั้นก็มีโชไดคิเทสึและก็นิไดคิเทสึด้วย อ่าเขาก็ว่าไปนะครับ แกก็ได้บอกราคาด้วยว่ามันสูงมาก ลุงจะขายจริงๆเลยห้าหมื่นเบลี คุณอิปงมัตสึนะครับ ก็เลยบอกว่าฉันขายให้ไม่ได้หรอก ไม่ใช่ว่าเพราะราคานะ แต่ว่าเป็นเป็นเพราะดาบเล่มนี้มันมีอาถรรพ์นั่นเอง ผู้ใดที่ได้ถือครอบครองไว้ก็จะถึงแก่ความตายทุกคนนะครับ อ่า โซโลเขานั้นก็ชอบลองของอยู่แล้วครับ เขาก็เลยหยิบดาบเล่มนี้ชักออกจากฝักมา แล้วก็โยนขึ้นไปบนฟ้านะครับ แล้วก็เอาแขนเนี่ยรับดูดิว่าดวงของฉันกับอาถรรพ์ของเจ้านี่อะไรมันจะแน่กว่ากัน สุดท้ายนะครับ ดาบนั้นเลือกโซโลนะครับ เพราะดาบเล่มนี้มันเลือกเจ้าของด้วยนะ เออ ลืมบอกไป ดาบเล่มนี้มันเลือกโซโลมันก็เลยไม่ฟันแขนโซโลนะครับ มันก็ไปปักที่พื้นโซโลก็เลยบอกว่าอ่ะฉันเอาเล่มนี้แหละคนในปงวัตสึก็บอกเดี๋ยวก่อนนะ แกก็ไปหยิบดาบยูบาชิริมานะครับ ก็เล่มข้างหลังนั่นเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวผมหยิบให้ดูนะครับ อ่าจะเล่าให้ฟังก่อน ก็ไปหยิบดาบยูบาชิริมา แล้วก็บอกว่า ด้ามดาบลงรักสีดำ ใบดาบเป็นลายคลื่นก็คือฮาร์มอนนั่นเองนะครับลายคลื่นเป็นดาบชั้นดีที่สุดในร้านแล้วอ่าส่วนโซโลเขาเลยบอกว่าก็บอกแล้วไงว่าไม่มีตังค์คุณนิปงมัตสึก็เลยพูดว่าเออเอาเถอะฉันไม่คิดตังนายหรอกซังไดคิเทสึก็เช่นกันฉันไม่คิดไม่ได้เจอนักดาบดีๆมานานแล้วขอให้โชคดีคุณนิปงมัตสึว่าประมาณนี้นะครับก็เลยได้สองเล่มฟรีๆนะครับราคาหลักล้านนะครับสองเล่มนี้อ่าก็สำหรับซังไดคิเทสึนะครับผมจะสั่งเออใบดาบเป็นเหล็ก T สิบ ลงฮาร์มอนแท้นะกระเบนแท้นะครับส่วนดาบอีกสามเล่มเนี่ยผมจะทำเป็นเหล็กหนึ่งศูนย์หกศูนย์นะครับเออไม่มีไม่ได้ทำฮาร์มอนนะ แล้วก็เป็นกระเบนเทียมเป็นหนังกระเบนเทียมเราไปดูดาบเล่มต่อไปเลยครับยูบาชิริ ฟึบอ่ามาแล้วดาบยูบาชิรินะครับเป็นดาบเล่มที่สามที่ได้ฟรีมาพร้อมกับดาบซังไดเลยนะครับเป็นซามูไรยาจบที่ได้ของฟรีราคาสูงมาครอบครองโอ้โหโชคดีจริงๆเลยนะครับ แต่ฝีมือเขาดีไงทำให้คนยอมรับได้นะครับอ่ายูบาชิริเป็นเหล็กหนึ่งศูนย์หกศูนย์นะไม่ได้ทำฮาร์มอนมีร่องเลือดโอ้เสียดาย เดี๋ยวต้องสั่งใหม่ ซึ่งณปัจจุบันดาบเล่มนี้นั้นเอ่อได้ถูกทำลายไปแล้วครับเนื่องจากตอนที่ไปสู้กับนาวาเอกชูนะครับผู้ที่ใช้พลังผลปีศาจพลาเมเซียซาบิซาบิที่สามารถทำให้ทุกสิ่งกลายเป็นสนิมได้พอสู้กันดาบเล่มนี้ก็กลายเป็นสนิมเลยนะครับ เออซึ่งน่าเสียดายมากเลยโซโลก็เลยต้องหาดาบเล่มใหม่เพื่อมาทดแทนดาบเล่มนี้ก็เลยไปได้ดาบ เล่มนั้นมานะครับนั่นก็คือซูซุยนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราไปดูดาบเล่มนั้นกันดีกว่านะครับ ฟึบอ่าดาบเล่มที่สี่ก็คือซูซุยนั่นเองซูซุย ผมใช้ อันนี้ซ้อมจนมันไอตรงนี้มันไม่เท่ากันแล้วเออ เดี๋ยวผมสั่งใหม่ไปนะจะได้ดูสวยๆนะครับอันนี้ไปซ้อมไปเล่นก็สำหรับประวัติดาบของซูซุยนะครับก็ได้มาจากที่เขาไปสู้กับเจเนอรัลซอมบี้นะครับเอ่อในตอนเก๊กโคมาเลยนะเจเนอรัลซอมบี้ตัวนี้ก็คือร่างของริวมะนะครับเป็นซามูไรในตำนานของแคว้นวาโนะคุนิซึ่งดาบเล่มนี้ก็เป็นสมบัติประจำชาติของแคว้นวาโนะคุนิด้วยเนี่ยเป็นสมบัติประจำชาติเลยนะครับ เขาได้ไปสู้กับเจเนอรัลซอมบี้ และเอาชนะริวมะในร่างซอมบี้มาได้และเรียวมะถึงก็เอ่ยปากว่า ดาบเล่มนี้คงจะดีใจถ้ามันได้อยู่กับเจ้า
ยอดดาบที่ซามูไรในตำนานเคยครอบครองเมื่อครั้งอดีตชูซุย ถ้าได้คนอย่างคุณเป็นเจ้าของ ดาบเล่มนี้จะต้องพึงพอใจอย่างแน่นอน
ก็ได้มาแบบฟรีๆนะครับดาบเล่มนี้ ปกติดาบ ซูซุยจะเป็นดาบดำนะจ๊ะแต่ว่าอย่างที่บอกอันนี้มันเป็นดาบจริงนะครับมันไม่สามารถทำดาบดำได้ต้องเป็นของไอ้คอสเพย์นะครับแต่ว่า ผมไม่ชอบเพราะว่าคอสเพย์มันทำไม่ค่อยเหมือนจริงเท่าไหร่นะไอ้รายละเอียดอย่างอื่นนะครับเนี่ยมีร่องเลือดหมดเลยเสียดายมากสั่งถูกแต่เขาทำผิดโรงงานเออ <laughs> สำหรับซูซุยนะจ๊ะ เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวดาบและประวัติของดาบในแต่ละเล่มก็สำหรับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงขายของนะครับ Nope. ก็สำหรับใครสนใจนะครับสามารถติดต่อทาง Facebook ผมได้เลยหรือว่าจะเป็นเพจเอ่อ นี้เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้ให้ตรงนี้แล้วก็ใต้คลิปด้วยนะครับเพจนี้นะครับทีนี้ผมจะมาบอกรายละเอียดของแต่ละดาบนะครับว่ามันเป็นยังไงกันบ้างและสำหรับเล่มนี้นะครับซังไดคิเทสึผมทำเป็นหนังกระเบนแท้นะครับพันด้วยผ้าสีแดงทั้งด้ามจับแล้วก็ไอ้การจับตรงนี้นะครับเป็นเอกลักษณ์ของซังไดส่วนใบดาบ อืม วางไว้งี้อ่ะ ส่วนใบดาบเป็นเหล็ก T สิบทำฮาร์มอนแท้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเช็ดเช็ดดาบให้ก่อนนะครับมันเปิดน้ำมันนะเพราะว่าเดี๋ยวขึ้นหนิมนะถ้าเราไม่เคลือบน้ำมันไว้นะครับ นี่ครับดูลายฮาร์มอนนะครับเป็นไง ลายฮาร์มอนสวยไหม อืม ดาบเล่มนี้นะครับเปิดคม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้งานได้จริงนะครับเป็นเหล็ก T สิบ ฮาร์มอนแท้ราคาจะอยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย นะครับปกติทั่วไปอ่ะที่ผมไปดูในเพจอื่นนะอยู่ที่ประมาณ สี่พันแปดร้อย นะหรือไม่ก็ สี่พันห้าร้อย นะครับก็ลองไป search กันได้แต่เดี๋ยวผมจะ search แล้วขึ้นให้ดูก่อนตัวนี้เออ สำหรับเหล็ก T สิบ นะเหล็ก หนึ่งศูนย์หกศูนย์ เรายังจะไม่พูดถึงนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองฟันให้ดูนะอ่ะสำหรับเหล็ก T สิบ ตัวนี้เพราะว่า ตัวอื่นผมไม่ได้เปิดคมนะครับ ไป เอาละครับก็ตอนนี้เดี๋ยวผมจะมาลองฟันให้ดูนะว่ามันคมจริงไหมเออฟันได้จริงไหมนะก็ฟันขวดน้ำแล้วกันเนาะง่ายๆแต่ว่าถามว่าฟันพวกไม้ไผ่พวกอะไรได้ไหมฟันได้ครับแต่ว่าขี้เกียจอะขี้เกียจไปเช็ดยาง โอเค
อันนี้เป็นยากำจัดปลวกสูตรใหม่สูตรติดเชื้อตายในรังครับไม่ว่าจะเป็นปลวกใต้ดินปลวกอยู่บนพื้นดินหรือปลวกเจาะไม้นี่ก็ดีนะครับ
นี่ครับ ขวดแรก
เพราะว่าปลวกนี่มันจะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างทำลายข้าวของของคุณมากมายฉะนั้นเรามากำจัดครับ
เดี๋ยวไปดูขวดที่สองกันเลยดีกว่า ขวดที่สอง โอ้ยอันนี้โดนสูงไปหน่อยนะเออเดี๋ยวต้องเอาต่ำกว่านี้นะ อืมขวดที่สาม
ใช้ง่ายนิดเดียวเพียงแกะกล่องที่เหยื่อล่อบริเวณที่ หนูชุกชุมหนูได้กลิ่นมันจะออกมากินเองครับกินแล้วมันจะตายตายแล้วไม่เน่าไม่เหม็นตายแล้วมันจะแห้งไปเลยพิสูจน์กันได้เลยครับเราขายกล่องละยี่สิบบาทสามกล่องห้าสิบบาทครับ
นี่นะขวดที่สาม ฟันได้ทุกขวดเลยนะครับผมไม่ได้ไปรับอะไรเพิ่มนะเขาเปิดคมมาให้อย่างนี้นะครับ อืมแต่ว่าผมไม่ได้เปิดคมมารับเอ้มาตัดพวกของอ่อนๆพวกกระดาษนะครับมันก็เลยตัดไม่ค่อยได้ผมลองแล้วล่ะอันนี้เขาเปิดคมมาให้สำหรับ เอ่อพวกฟันของแข็งพวกไม้ไผ่พวกต้นไม้นะครับโอเคก็ สั่งเขาได้ว่าเอ้ให้เขารับคมแบบไหนนะครับ สำหรับซังไดทีสิบเล่มนี้นะก็ใช้งานได้จริงนะครับโอเค ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับ ซังไดเหล็กทีสิบใช้งานได้จริงเนาะอ่าเราก็มาดูดาบเล่มต่อไปกันดีครับอันนี้เอายูบาชิริมาให้ดูนะยูบาชิริครับเป็นเหล็กหนึ่งศูนย์หกศูนย์ผมไม่ได้ทำเอ่อ ฮามอนนะครับปกติเขาจะนิยมทำฮามอนเทียมกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือปกติดาบในอนิเมะของวันพีซนะมันจะไม่มีร่องเลือดที่ผมเห็นนะ ผมไม่รู้ว่ามัน ทุกเล่มหรือเปล่าแต่ที่ผมเห็นนะที่ผมสังเกตได้คือส่วนใหญ่เลยไม่มีร่องเลือดครับดาบในเออวันพีซนะในโลกวันพีซครับ เป็นเลขหนึ่งศูนย์หกศูนย์ ให้ดูชัดนี่ ไม่ได้เปิดคมนะแต่ปกติส่วนใหญ่เขาก็เปิดคมกันแหละ ผมเอามาซ้อมผมเอามาซ้อมฟันซ้อมเล่นท่านะครับก็เล่นเวลาเก็บดาบอย่างเงี้ย เวลาเก็บดาบเงี้ยครับเพราะว่าตอนแรกผมยังกลัวอยู่เนาะผมไม่เคยซื้อคาตานะมาก่อนเลยนะครับ เพราะมันคมมากไงกลัวตอนนั้นกลัว <laughs> ก็เลย ลองลองแบบไม่เปิดคมก่อนอ่านี่ดูรูปรูปให้เห็นเลยเนี่ยเนี่ยปุ๊บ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 แต่ถ้าเป็นเล่มทีสิบเล่มนั้นซังไดนะ <laughs> อย่าพูดถึงคมมากครับคมมากโอเคก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปเอ่อรีวิวดาบของโซโรทั้งสี่เล่มของผมนะก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนถูกใจก็ช่วยกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับและถ้าใครช่วยกดแชร์นะครับผมก็จะขอขอบพระคุณมากเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมที่จะกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับเพื่อผมลงคลิปใหม่ๆมันจะได้แจ้งเตือนเนาะก็สำหรับวันนี้นะผมก็ต้องขอลาทุกคนไปเพียงเท่านี้ก่อนเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
Gotta catch 'em all.